ผมพาท่านมาเที่ยว ร้านขายครัวซองพารีส บากุเต นี่ก็จะมี ขนมนะครับ ขนมอร่อยเลยครับดู น่ารับประทานมากเลยดู โอ้โห สุดยอด อย่างนี้เขาเรียกขนมเค้กใช่ปะ
เบเกอรี่
ครับปิดเที่ยงคืนเดี๋ยวมากิน มากิน
ไอ้ที่ตัวเองจับมันนั่นน่ะ อันเนี้ยน่ากินนะคะ
เดี๋ยวคืนนี้มากินนี่นี่
น่ากินนะ
เดี๋ยวคืนนี้มากินนี่กัน นี่ ดูครับโอ้โหฝรั่งเศสนะครับ ไม่ใช่เศษฝรั่งนะครับ ดู ดูของกินซะก่อนร้านนี้ โอ้โหสดสดน่ากินเลย นี่ดูก่อน เห็นไหมครับร้านดังนะครับที่ เกนติ้ง นี่ดูกำลังทำสดๆเลย เห็นไหมครับร้านค้าสะอาดมากเลย กำลังทำร้านเขา ตกแต่งด้วยความสวยงามทีเดียว เราไปเลยเดี๋ยวไปดู นี่ก็เขียนว่าปารีส ปารีส บักกุเตบักกุเต โอเคนะครับเราพาท่านชมนี่ของ ที่น่ากินมากเลยดู เห็นไหมครับ ขนม น่าจะอร่อยทีเดียวเลย นี่อร่อยมากเลย คืนนี้จะได้มากินหรือเปล่าร้านเขาหรูมากเลย หรูหรูสวยงาม เขาบอกว่าขายดีนะครับ นี่สวยทีเดียวเลย นี่ตรงนี้ก็อร่อยนะครับ อร่อยมากเลย เห็นแล้วก็หิวเลยนะครับ ทั้งทั้งที่กินแล้วนะครับ นี่ดูสิครับ สวยทีเดียว ประดับประดาสวย ที่นี่นะครับเกนติ้ง เกนติ้งดูร้านเขา งดงามซื้อแล้วแถมกระเป๋านะครับแถมกระเป๋า นี่ล้อเล่นนะครับ ดูเขา น่ากินแค่ไหนเอาดูแล้วกัน แล้วก็ครัวซองใหญ่มาก โอเค ชอบใจไอ้นี่มาก นี่ สวยจะครับสวยสตรอเบอรี่ โอเคครับ